วิธีการค้นหาชุดข้อมูลทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการค้นหาชุดข้อมูล โดยสามารถค้นหาชุดข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ มีทั้งหมด 7 วิธี ดังนี้ครับ วิธีที่ 1 การค้นหาชุดข้อมูลด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เริ่มจากผู้ใช้คลิกที่แท็บชุดข้อมูลบนแท็บเมนูด้านบน จากนั้นพิมพ์ชื่อชุดข้อมูลหรือหัวข้อที่ต้องการลงในช่องค้นหา โดยสามารถพิมพ์คำค้นหาเป็นภาษาไทย ระบบจะแสดงผลลัพธ์ชุดข้อมูลที่เป็นภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหา หรือถ้าต้องการค้นหาเป็นภาษาอังกฤษ ก็สามารถพิมพ์เป็นคำค้นหาภาษาอังกฤษ แล้วระบบจะแสดงผลลัพธ์ชุดข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษเช่นกัน วิธีที่ 2 การสืบค้นแบบเจาะจง Advanced Search ผู้ใช้ยังอยู่ที่แท็บชุดข้อมูล จากนั้นคลิกที่ปุ่มค้นหาขั้นสูง ในหน้านี้ผู้ใช้สามารถกรอกข้อมูลที่ต้องการค้นหาแบบละเอียดมากขึ้น เช่น ชื่อชุดข้อมูล กลุ่ม แท็ก วันที่เริ่มต้น และวันที่สิ้นสุด ระบบจะแสดงชุดข้อมูลที่ตรงกับเงื่อนไขในการค้นหาขั้นสูง ทั้งหมดที่ผู้ใช้กรอกไว้ครับ วิธีที่ 3 การค้นหาชุดข้อมูล การกรองข้อมูล ให้ผู้ใช้ไปที่แถบด้านซ้ายที่เมนู กรองข้อมูล สามารถกรองได้ตามหัวข้อตามที่ต้องการของผู้ใช้ เช่น หน่วยงาน หมวดหมู่ แท็ก หรือรูปแบบข้อมูล และหัวข้ออื่นๆครับ เมื่อเลือกแล้วระบบจะแสดงเฉพาะชุดข้อมูลที่ตรงกับเงื่อนไขที่ผู้ใช้ได้เลือกกรองไว้ครับ ผู้ใช้สามารถดูรายละเอียดชุดข้อมูลเพิ่มเติมได้ เช่นจำนวนผู้เข้าชม ป้ายกำกับ วันที่อัปเดต และรูปแบบไฟล์ CSV เป็นต้นครับ วิธีที่ 4 การเรียงลำดับการค้นหาชุดข้อมูล กลับมาที่หน้าชุดข้อมูลเช่นเดิม ผู้ใช้สามารถเลือกวิธีเรียงลำดับผลลัพธ์ได้จากเมนู dropdown เช่น เรียงตามตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกเรียงตามตัวอักษรหรือฮอนกฮูกถึงกอไก่ หรือเรียงตามชุดข้อมูลที่มีการแก้ไขล่าสุด หรือเรียงความตามนิยมก็ได้ครับ ระบบจะแสดงรายการที่มีการจัดเรียงใหม่ พร้อมรายละเอียดของชุดข้อมูลต่างๆ ให้ครบถ้วนครับ วิธีที่ 5 การค้นหาทั่วไป Simple Search ให้ทำการคลิกที่แท็บหน้าหลัก ผู้ใช้สามารถพิมพ์คำค้นหาได้จากหน้าหลัก ระบบจะค้นหาข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในชื่อชุดข้อมูล หรือคำสำคัญในคำอธิบาย แล้วแสดงผลลัพธ์ออกมาให้ครับ วิธีที่ 6 การค้นหาชุดข้อมูลส่วนราชการ ให้ผู้ใช้คลิกที่แท็บหน่วยงานด้านบน จะมีรายชื่อส่วนราชการ แสดงเรียงตามหมวดหมู่ให้เลือก เมื่อผู้ใช้คลิกเข้าไปในส่วนราชการ ระบบจะแสดงชุดข้อมูลทั้งหมดของส่วนราชการนั้นครับ พร้อมชุดข้อมูลประกอบด้วยรายละเอียดต่างๆ เช่น จำนวนเข้าชม ประเภทไฟล์ วันที่อัปเดตล่าสุด สามารถดาวน์โหลดชุดข้อมูลได้จากจุดนี้เช่นกันครับ และวิธีที่ 7 วิธีสุดท้าย การค้นหาชุดข้อมูลตามกลุ่มชุดข้อมูล Data Group Data Catalog ให้ผู้ใช้คลิกที่เมนูกลุ่มชุดข้อมูล จะมีรายการกลุ่มหลักให้เลือก เช่น กลุ่มเมืองอัจฉริยะ กลุ่มนโยบายผู้บริหารเมืองพัทยา และกลุ่มอื่นๆครับ เมื่อผู้ใช้คลิกเข้าไป จะเจอกลุ่มชุดข้อมูลย่อยที่จัดไว้เป็นหมวดหมู่ จากนั้นทำการคลิกหมวดหมู่ ระบบจะแสดงรายการชุดข้อมูลในหมวดหมู่หรือกลุ่มนั้น พร้อมรายละเอียดต่างๆของชุดข้อมูล ทั้ง 7 วิธีนี้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาชุดข้อมูลได้อย่างสะดวก ถูกต้อง และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้วิธีการค้นหาชุดข้อมูลก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย